สวัสดีครับ ผมช่องวัยรุ่นหัดทำนา นำความรู้มาให้แล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ ผู้ติดตามทุกคน วันนี้ก็มาพบกับผมนะครับ ช่องวัยรุ่นหัดทำนา <coughs> วันนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับ ลักษณะการใช้แคลเซียมโบรอนนะครับ ให้ถูกวิธีแล้วก็ได้ประโยชน์สูงสุดนะครับ การถูกวิธีและได้ประโยชน์สูงสุดเราไว้ใช้แบบไหนใช้ตอนไหนกัน เดี๋ยววันนี้จะมาอธิบายให้เห็นตามภาพ ชัดเจนกันเลยนะครับ ว่าสำหรับคนที่งบน้อยไม่ได้อยากใช้แคลเซียมโบรอนนะครับ หรือว่าปุ๋ยเกล็ดอย่างพร่ำเพรื่อนะครับ ว่าเรามีแนวทางมีวิธีการให้พวกท่านคิดแล้วก็ทำยังไงนะครับ ผมจะบอกอย่างนี้นะครับว่าแคลเซียมโบรอนนะครับ ธาตุรองธาตุเสริมหรือว่า พวกปุ๋ยเกล็ดเนี่ยเราจะแนะนำให้พวกท่านไปฉีดตอนข้าวกัดหางปลาทูนะครับ รอบที่หนึ่ง แล้วก็ไปฉีดตอนที่ข้าว ออกรวงปะปลายนะครับ แล้วก็จบด้วยการ ฉีดรอบอาโมเล่หรือออกรวงหมดแล้วนะครับ เราจะใช้การฉีดแคลเซียมโบรอน ในระยะเวลาช่วงสามรอบในระยะนั้นนะครับ ทั้งปุ๋ยเกล็ดทั้งแคลเซียมโบรอนธาตุรองธาตุเสริมกรดอะมิโน เพื่อให้ข้าวผสมเกสรนะครับ ได้ดี สร้างช่อดอกได้ดี สร้างตัวผู้ตัวเมียเพื่อทำการปฏิสนธิ ทำให้เมล็ดข้าวสะสมอาหารได้ดี แล้วก็สร้างน้ำนมได้เต็มเมล็ดเต็มหน่วยนะครับ เราจะไปใช้แคลเซียมโบรอนในช่วงที่ระยะต้นกลมนะครับ จนถึงออกรวง จะเป็นระยะที่ดีที่สุด แล้วก็เป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคนงบน้อย นะครับ ส่วนถ้าผมพูดมาอย่างนี้ก็จะต้องมีคำถามว่าแล้วไอ้ที่เราใส่ตั้งแต่แรกมาจนมาถึงออกรวงเนี่ยเราใส่เพื่ออะไร ผมก็จะต้องตอบก่อนว่าแคลเซียมโบรอนไม่ได้มีหน้าที่แค่ผสมเกสรหรือว่าสร้างช่อดอกหรือเมล็ดอ่อนนะครับ มันยังมีหน้าที่ ทำการ สร้าง ท่ออาหาร สร้างเนื้อเยื่อของลำต้น สร้างเนื้อเยื่อของใบ สร้างเซลล์นะครับ สร้างขนของข้าว สร้างทุกสิ่งทุกอย่างของข้าว เพื่อทำให้ข้าวมีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงนะครับ ไม่อ่อนแอ สังเกตเรามักจะใช้แคลเซียมโบรอนในการฉีดรักษาเชื้อรานะครับ แล้วก็แคลเซียมโบรอนฉีดในช่วงที่ข้าวอ่อนแอต่อโรคแมลงนะครับ เราถึงได้ต้องฉีดแคลเซียมโบรอนเพื่อป้องกันการติดเชื้อโรคหรือไวรัสนั่นเอง เพราะเนื่องจากบาดแผลแล้วก็แบคทีเรียที่ ข้าวได้รับจาก การกัดแทะหรือเจาะของแมลงทำให้ข้าวติดเชื้อโรคนะครับ จากธรรมชาติเอง ลมเอง ฝนเอง หรือว่า เชื้อโรคที่มาจากทางน้ำนะครับ หรือว่ามาจากทางปุ๋ยทางใบ หรือสารเคมีทางใบที่เราฉีดเข้าไปในต้นข้าวนะครับ ทำให้เกิดปัญหาต่างๆ อันนี้ก็เป็น วิธีและแนวคิดนะครับที่ ไม่ได้นั่งมโนนะครับ มันเป็นการที่เราได้ทดลองทำนะครับ ทดลองทำแบบว่าคือเราทำมาทุกวิธีแล้ว แล้วก็ฉีดแล้วทำแล้ว ปรากฏว่าผลที่เราได้อะมันไม่ได้ตอบรับอย่างที่เราคิดนะครับ อย่างเช่นผมอธิบายแบบสั้นๆง่ายๆว่า แคลเซียมโบรอนเนี่ยหรือปุ๋ยเกล็ดเนี่ย เรามักจะฉีดในช่วงแรกนะครับ ก็คือข้าว ยี่สิบ วันนะครับทำไมเราถึงฉีดช่วงข้าว สิบห้า จนถึง ยี่สิบ วัน แคลเซียมโบรอนลองสังเกตนะครับ ข้าว สิบห้าถึงยี่สิบ วันเนี่ยค่อนข้างจะมีลักษณะใบที่โค้งงอนะครับ โค้งงอในที่นี้ก็คือใบมักจะปกดิน โค้งงอ มีเปอร์เซ็นต์นะครับ เกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเกิดเชื้อราหลุม เชื้อรายุบนะครับ หรือว่าราน้ำค้างมากนะครับ ทำให้ข้าวสูญเสียใบนะครับ หรือว่าทำให้ข้าวของพวกท่านเนี่ยสูญเสียเป็นเวิงหรือเป็นทางได้ เขาเรียกว่าเชื้อราคอรวงนะครับ เมื่อมันถึงระยะออกรวง เชื้อราตัวนี้มักจะเกิดได้อยู่สองช่วงนะครับ ก็คือช่วงแรกก็คือ สิบห้าถึงยี่สิบ วันมักจะเกิดเชื้อราคอรวงนะครับ เสร็จแล้วจะไปเกิดอีกทีก็ระยะกัดหางปลาทูนะครับ จนถึงออกรวงนะครับ เชื้อราตัวเดียวกันนะครับ ก็ เราจะใช้แคลเซียมโบรอนไปกดเพื่อไม่ให้ข้าวมันงามเกินในช่วง สิบห้าถึงยี่สิบ วันนะครับ เพราะว่าถ้าตั้งคำถามแบบนี้ก็ทำไมเราไม่ปล่อยให้มันงาม เราปล่อยให้มันงามได้นะครับ แต่เราไม่สามารถที่จะคุมโรคหรือแมลงได้ เพราะในช่วง สิบห้าถึงยี่สิบ วันเนี่ย เราจะโดนทุกแมลงรุมเร้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรครา โรคเชื้อรา โรคแบคทีเรีย หรือว่าพวกแมลงหนอนม้วนใบ หนอนกอนะครับ หรือว่าบัว หรือว่าพวกศัตรูต่างๆเนี่ย มักจะมารุมเร้าข้าวเราได้ ทำให้ข้าวเราเป็นโรคต่างๆ แล้วก็แบคทีเรียไวรัสต่างๆนะครับ ซึ่ง เราจะแก้ปัญหาด้วยการปล่อยน้ำทิ้งก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเราปล่อยน้ำทิ้งในช่วงระยะเวลานั้นน่ะ เราแก้ปัญหาเรื่องเหล่าที่เรื่องเหล่านั้น หรือว่าเรื่องที่ผมพูดมาเมื่อกี้ได้ก็จริง แต่หญ้าจะขึ้นมาแทนนะครับ ทำให้เรา ผลผลิตก็จะตกต่ำไปอีกนะครับ หนักกว่าสิ่งที่เราจะเจอกับแมลงหรือเชื้อราอีกนะครับ ฉะนั้นผมก็จะแนะนำให้ฉีดแคลเซียมโบรอนในช่วง สิบห้าถึงยี่สิบ วันนะครับ หนึ่งเที่ยว แล้วรอบต่อไปเราก็ไม่ต้องฉีดนะครับ ไปฉีดอีกทีตอนช่วงที่กัดหางปลาทู หรือว่าใบธงยันออกรวงจะดีกว่านะครับ ส่วนปุ๋ยเกล็ดเนี่ย ผมก็จะไม่แนะนำให้ฉีดช่วง สิบห้าถึงยี่สิบ วัน เพราะว่าถ้าท่านฉีดปุ๋ยเกล็ดนะครับ ท่านไหนที่เคยฉีดหรือเคยลองปุ๋ยเกล็ดในช่วง สิบห้าถึงยี่สิบ วันเนี่ย พวกท่านจะพบปัญหาที่พวกท่านได้เจอแน่ก็คือเชื้อราหลุมนะครับ เชื้อราใบไหม้นะครับ ใบลาย ใบขาด หรือว่าแมลงกินยุบนะครับ หรือว่าหนอนแมลงเชื้อราชอบนะครับ ผมจะแนะนำให้หลีกเลี่ยงช่วง สิบห้าถึงยี่สิบ วันนะครับ โดยเฉพาะปุ๋ยเกล็ด ถ้าท่านไหนอยากจะฉีดนะครับ ผมแนะนำให้ไปฉีดช่วง สามสิบ วันนะครับ หรือว่าใส่ทุกครั้งตั้งแต่ สามสิบ วันไปเลยเนี่ย สามารถใส่ได้นะครับ แต่ช่วงแรกผมไม่แนะนำ เพราะว่าใบข้าวยังเป็นใบที่อ่อน ยังเป็นใบที่ ไม่สามารถที่จะดูแลหรือว่ามีขนหรือว่าดูแลตัวเองได้เลยนะครับ เป็นข้าวที่ค่อนข้างจะอ่อนแอนะครับ ก็แนะนำให้ฉีดแคลเซียมโบรอนนะครับ จะดีกว่า เพื่อช่วยให้ข้าวแข็งแรงนะครับ ก็วันนี้ก็ พูดคุยเกี่ยวกับแคลเซียมโบรอนนะครับ ปุ๋ยเกล็ด ส่วนแคลเซียมโบรอนเนี่ยเราจะใช้ชนิดไหน ผมก็จะต้องตอบอย่างนี้ว่า เราใช้ชนิดไหนก็ได้ที่ราคาไม่แพงนะครับ หรือเราจะหาซื้อแคลเซียมโบรอนที่ราคาถูกๆนะครับ ได้ทั้งหมดนะครับ แต่ขอให้ใช้ให้ถูกช่วงถูกเวลานะครับ เพราะว่าถ้าเราใช้ผิดเวลาเนี่ย หรือว่าเราใช้ตลอดเวลาเนี่ย เราถามว่ามันมีข้อเสียไหมสำหรับแคลเซียมโบรอนฉีดตลอดเนี่ย ก็ต้องตอบก่อนว่าถ้าเราเป็นนาที่ไม่หล่มนะครับ หรือว่านาที่ค่อนข้างจะดินแห้งเร็ว หรือว่าน้ำแห้งเร็วเนี่ย ผมจะไม่แนะนำให้ฉีดแคลเซียมโบรอนนะครับ เพราะว่าแคลเซียมโบรอนเนี่ย จะไปกดภูมิ หรือว่ากดข้าวพวกท่านเนี่ยทำให้ข้าวพวกท่านเนี่ย มีอาการต้นแจ้แคะแกนหรือไม่โตนะครับ หรือไม่พุ่งหรือไม่สูงนั่นเองนะครับ แคลเซียมโบรอนมีข้อดีคือลดความงาม ลดความเขียวนะครับ แต่ข้อเสียของมันก็คือทำให้ข้าวไม่เจริญเติบโตด้วยเช่นกันนะครับ ฉะนั้นตอนเราจะใช้ก็ศึกษาข้อมูลตรงนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าทุกทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยาเป็นฮอร์โมน เป็นปุ๋ยเกล็ดย่อมมีผลดีผลเสีย แต่อยู่ที่จังหวะการใช้ที่ถูกต้องนะครับ ใช้ให้ถูกวิธีใช้ให้ถูกต้อง แล้วท่านจะไม่ค่อยเจอปัญหานะครับ ก็อย่างข้าวผมเนี่ย ถ้าไม่เจอปัญหาบัวก็จะยังไม่เจอปัญหาอะไรเลยนะครับ แม้แต่หนอนม้วนใบหนอนกอผมก็ยังไม่เห็นนะครับ ซึ่งจะทำคอนเทนต์ให้ฟังก็มันไม่ลงนะครับ ก็ยังถือโชคดียังได้ วิทยาทานเป็นบัวลงนาให้ดูนะครับ ในรอบฤดูกาลนี้ เพราะว่าทำมาแต่ละรอบส่วนมากจะไม่เจอ ประสบการณ์อะไรเลยนะครับ ที่จะแชร์ให้ฟังดีแต่มานั่งพูดเหมือนที่หลายๆท่านถามนะครับ ส่วนท่านไหนที่เอาสูตรหรือเอาทฤษฎีไปทำไปออกแบบไปคิดในนาพวกท่านเนี่ย ผมจะบอกทุกท่านก่อนเลยว่า ทุกอย่างที่ผมให้ในช่องของผม หรือว่านำร่องนำทางมาในช่องของผมเนี่ย เป็นแค่แนวทางแนวคิด แนวจัดหายาปุ๋ยใส่ในนาข้าวพวกท่าน แต่พวกท่านจะประสบความสำเร็จในนาข้าวพวกท่านได้ ก็ต้องเป็นนาของพวกท่านเองนะครับผมไม่สามารถที่จะบอกได้ว่านาพวกท่านนะจะประสบความสำเร็จหรือเปล่าเพราะว่าผมไม่ได้เป็นคนเป็นเป็นคนไปลงมือทำผมไม่ได้เห็นข้าวผมไม่ได้เห็นรูปแบบของข้าวนะครับ ถ้า ผมมีโอกาสนะครับได้ไปดูข้าวแต่ละที่แต่ละทางของแต่ละคนเนี่ย ผมจะตอบได้นะครับว่าข้าวเป็นอะไรข้าวต้องปรับปรุงแก้ไขยังไงแค่ขอให้ผมได้ลงไปลุยในนาข้าวพวกท่านผมก็จะรู้นะครับว่าข้าวพวกท่านเนี่ยมีปัญหาอะไรด้านดินด้านข้าวนะครับ ลักษณะ ที่เราพบปัญหามากที่สุดนะครับก็ มักจะเป็นเรื่องการฉีดปุ๋ยเกล็ดนะครับที่โดนร้านยายัดเยียดมานะครับทำให้เราเกิดปัญหาเรื้อรังมานะครับจนถึงระยะออกรวงนะครับซึ่งแก้ได้ยากนะครับโดยเฉพาะพวกข้าวอายุที่ยาวๆผมจะบอก ข้อคิดไว้หนึ่งอย่างนะครับสำหรับข้าวอายุยาว ใส่ปุ๋ย สามช่วงให้ถูกเวลานะครับ แล้วฉีดยาปล่อยแห้งให้เป็นนะครับ ฉีดยาในจังหวะที่ถูกแล้วปล่อยนาแห้งให้เป็น นะครับ แห้งในที่นี้ก็คือปล่อยให้แห้งแดงเลยนะครับค่อยหล่อนี่คือหลักการการทำนาอายุยาวนะครับ ที่วันหลังผมอาจจะมาพูดคุยแล้วก็แนะแนวหรือสอนวิธีการทำ อาจจะต้อง ทำให้เห็นนะครับถ้าเรามานั่งพูดอย่างนี้เดี๋ยวก็จะมองภาพไม่ออกหรือว่าไม่เห็นภาพในสิ่งที่ผมพูดเพราะชาวนาทุกคนก็ล้วนมักจะใจร้อนหรือตกใจในสิ่งที่มักจะมีอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับที่ไม่ได้เยอะมากมาย วันนี้ก็ขอพูดไว้เพียงเท่านี้นะครับเกี่ยวกับ แคลเซียมนะครับโบรอนแล้วก็ปุ๋ยเกล็ดนะครับสรุปง่ายๆเลยก็คือแคลเซียมโบรอน ถ้าคนมีงบน้อยนะครับแล้วใช้ให้ตรงจุดตรงเวลาที่สุดก็คือช่วงต้นกลมนะครับระยะต้นกลมยันออกรวงนะครับแคลเซียมโบรอนกับปุ๋ยเกล็ดเราจะนิยมไปใช้ตอนต้นกลมยันออกรวงนะครับ ส่วนรอบแรกไล่มา เราจะใช้แค่ช่วง สิบห้าถึงยี่สิบ วันรอบเดียวนะครับแล้วเราก็ทิ้งระยะมาอันนี้สำหรับคนงบน้อยหรือว่าไม่อยากฉีดเยอะนะครับส่วนตัวผมฉีดทุกรอบนะครับ เพราะว่า ข้าวค่อนข้างจะได้น้ำที่ไม่สะอาดนะครับน้ำที่มีการปนเปื้อนต่อพวกน้ำ สกปรกนะครับหรือว่าน้ำที่มีไนโตรเจนหรือยูเรียสูงนะครับเช่นน้ำขี้หมูน้ำเสียน้ำโรงงานเพราะว่าน้ำพวกนี้ จะมีสารไนโตรเจนหรือตัวเอ็นมากนะครับทำให้ข้าวงามผิดปกติเป็นโรคง่าย หรือท่านไหนที่อยู่ใกล้บ่อขี้หมูหรือน้ำขี้หมูเนี่ยจะเข้าใจในสิ่งที่ผมพูดนะครับว่าทำไมผมต้องฉีดแคลเซียมโบรอนทุกรอบนะครับ วันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามกดแชร์นะครับแล้วก็นำความรู้ที่ผมให้นะครับไปศึกษาฝึกฝนการทำนาของพวกท่านต่อไปนะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบนะครับขอบคุณมากครับไปก่อนนะครับ